ในสังคมชาวยิวที่เป็นเมืองขึ้นชาวโรมันในสมัยพระเยซูเจ้า ชาวเมืองไม่พอใจที่จะเสียภาษี เพราะแทนที่จะได้บำรุงประเทศชาติของตน เงินนี้กลับถูกส่งไปโรม แต่เมื่อมีคนถามพระเยซูเจ้าเพื่อจะจับผิด พระเยซูเจ้าพระองค์ถามว่าเงินที่เขาใช้นั้นมีรูปและคำจารึกเป็นของใคร เขาตอบว่าเป็นของซีซาร์ ก็คือกษัตริย์ของโรม พระองค์บอกให้เขาเสียภาษีให้ซีซาร์ แต่พระองค์ยังเสริมอีกว่าของของพระเจ้าจงคืนให้พระเจ้า เรื่องเสียภาษีนี้ มีบันทึกในพระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ 22 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 22 นักบุญมาระโก บทที่ 12 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 17 และนักบุญลูกาบทที่ 20 ข้อที่ 20 ถึงข้อที่ 26 เพื่อบ่งบอกว่าเราคริสตชน ต้องเสียภาษีตามความยุติธรรม เพราะภาษีนี้รัฐบาลใช้เพื่อพัฒนาประชาชน นักบุญเปาโลยังเสริมอีกว่าทุกคนจงนอบน้อมต่อผู้มีอำนาจปกครอง จากบทจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม บทที่ 13 ข้อที่ 1 ส่วนของของพระเจ้าต้องคืนให้พระเจ้า คือสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น เป็นของพระองค์ทั้งสิ้น เราควรมีความกตัญญูรู้คุณ และใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อความรอดของเราและของคนอื่น